สวัสดีครับ พบกับผมคิออสกู๊ดคาร์รถซิ่งนะผม วันนี้ซื้อรถซิ่งยอดนิยมของวัยรุ่นเข้าอีก 1 คันนะครับ นี่คือ Honda Jazz GK นะผมมาดูกันมาดูกัน นี่เป็นตัวเกียร์ธรรมดาด้วยนะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ คันนี้นะครับ แต่งเติงแบบเต็มข้อเต็มระบบ แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เซ็ตเทอร์โบเรียบร้อยนะคันนี้นะ ผมอยากให้ดูห้องเครื่องมากเลยนะฮะ อยากให้ดูห้องเครื่องมากเลยนะครับ นี่เป็นเทอร์โบของจากน้าจำนะผม AZC นะครับผมนี่ฮะ AZC เหนียวทนนะครับ เหนียวทนนี่คุณดูข้างในดิ ดูโอ้โห อย่างเนียน เนียนนะผม แล้วก็รถสไตล์กู๊ดคาร์รถซิ่งคุณครับ น็อตไม่มีแกะนะฮะ ไม่มีแกะนะ เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะผมนี่และรถซิ่งรถแต่งนะผมไม่ใช่ว่าเราจะไปซื้อรถชนรถอะไรมานี่ต้องเลือกรถแบบนี้นะผมนี่นะฮะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆท่านใดนะครับมีรถจอดไว้ไม่ได้ขับต้องการอัพรุ่นหาเงินหมุนธุรกิจ ติดขัดปัญหาไม่มีเวลาลงขายนะครับไม่อยากวุ่นวายใครมาดู อยากจะเจอคนซื้อจริงครับผมโทรหาผมได้นะ 099 456 2455 หรือว่าส่งรูปมาที่ ID Line @aod456 ครับผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตรถออฟโรดรถกับสีรถเปลี่ยนเครื่องรถภาษีขาดเกินแต่ขอเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะผมรับรองว่าพี่เพื่อนน้องๆได้เงินไปต่อยอดธุรกิจแน่นอนอ๋อขอบคุณน้องลูกค้าด้วยนะครับที่ขายรถคันนี้ให้นะฮะสำหรับเจ้า Jazz GK ขอบคุณครับสวัสดีครับ